นะครับที่เป็น main ของรูอี้นะครับฟังคลิปนี้ให้จบนะครับณตอนนี้นะครับข้อมูล skin ของรูอี้ skin นี้ได้มีการเปิดเผยออกมาบ้างแล้วนะครับว่า skin นี้จะมาแบบไหนนะครับณตอนนี้เขาบอกว่า skin รูอี้ skin นี้นะครับทุกเซิร์ฟเวอร์จะมีการเปิดขายแบบคูปองไม่สุ่มนะครับ tier ก็เทียบได้กับระดับ Miracle นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill นะครับเวียดนามก็อยู่ที่ พันสองร้อย นะ พันสองร้อย คูปองนะครับ แล้วก็จะลดราคาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ skin นี้ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับทางไต้หวันนะครับทางเพจหลักไต้หวันได้ spoil ไว้ว่า skin นี้เป็นทีมเดียวกับ Dimension แต่ว่าคนละจักรวาลครับ ก็คือ ร่วมมือกันนะแบบนี้เลยครับ ดูฮะ skin นี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะ อีก skin เป็นของบีแจนนะครับบีแจนนี่ ไม่แน่ก็อาจจะมาแบบเปิดขายนะครับ แต่ละคนบอกว่าอาจจะมาในรูปแบบของการสุ่มบีแจนนะเป็นแฟนของรูอี้นะในเรื่องนี้ ดูครับ อันนี้เป็นโมเดล skin นะครับ เวอร์ชันของตัวเกม rov นะครับคาถาจะไม่มีนะครับไม่มีคาถานะ Hok มีคาถา เสียดายนะครับ ไม่นำเข้ามาแต่ว่าก็ยังว่านะครับ ในส่วนของโมเดลฮีโร่ของรูอี้ในเกม rov ไม่มีคาถานะครับ นี่นะการโจมตีปกติ ส่วนเอฟเฟกก็เหมือนกันนะครับไม่ drop เลยนะไม่ drop นะครับเอฟเฟกอะเหมือนกันเลย นี่นะครับปึ๊บ อันนี้เป็น skill หนึ่งนะฮะ ดูครับ ในอนาคตนะครับรูอี้ก็จะถูก rework skill ใหม่นะครับก็คือ skill สองอะ skill สองสามารถ เมื่อวาร์ปกลับบ้านแล้วนะครับสามารถวาร์ปมายังจุดเดิมได้อีกครับ ไม่ต้องเปลี่ยน ulti แล้วครับตอนนี้ patch หน้านะรอเลยนะครับ มีการ buff แน่ครับรูอี้ ดูนะครับ อันนี้คือ skill สองนะฮะดู
本編はあらすじ
เอฟเฟกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใครเป็น main ก็ดอได้เลยครับรอได้เลย ดูครับ skill สอง ตอนวาร์ปนะฮะกลับบ้าน จะเป็นนกนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ skill เอฟเฟกต์ skill ultimate นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับเพราะว่ามันจะมีออร่าลำแสงอยู่รอบหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ultimate ดูนะครับ ultimate ครับ เห็นไหมครับ จะมีออร่าลำแสงนะครับรอบหน้าจอ โอเคนะครับ skin นี้สวยมากเลยครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับก็สามารถทักมาได้นะครับที่ แอป ฟ้า แอดมินต้น ที พี เจ็ด นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ skin rare ฮีโร่เยอะนะฮะ นี่ครับเอฟเฟกครับ สวยเลยครับ นี่นะโอ้โห ultimate ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินรูอี้นะครับ ส่วนสกินของบีแจนนะครับก็จะเป็นสกินนี้นะครับนี่นะฮะบีแจน อันนี้ก็มีครบนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับ ที่จริงมันควรมาสามตัวเลยนะในเซตเนี้ยมันมีสามตัวมีต้นแบบของยอนอีกนะครับ คือ ต้นแบบของยอนอะเป็นเด็กนะแต่ว่า ถ้าร่วมมือกับเกม rov นะครับอาจจะเป็นสกินเฟนิกก็ได้นะครับ นี่ครับเสียดายนะครับมาแค่สอง ที่จริงเซตนี้มีสามเลยครับ นี่นะครับบิแจนโอ้โหอย่างเท่นะครับ คล้ายๆกับเซตแอนิเมชันเลยฮะดู ทั้งฉากเปิดตัวนะครับฉากหลังต่างๆคือแบบเหมือนเลยครับเหมือนเลย สกินนี้รูปโปรขยับได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสกินนะครับก็คือปุ่มนี้ แล้วก็จะมีท่าทางล้อเลียนนะครับอันนี้น่าจะยังไม่เข้ามานะ เวลาที่เราสังหารเป้าหมายได้นะครับก็จะ เดินวนรอบตัวเป้าหมายนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับ สกินนี้อีกหนึ่งสกินนะครับถ้าใครอยากดูเอฟเฟกต์นะครับที่เป็นต้นฉบับของยอนนะครับก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ เป็นเซตเดียวกับสกินนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลหนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่ง ชิป ดูนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สองครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ครับ ultimate ดูนะครับ เท่มากเลยฮะ นี่นะครับตอนชน ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับ อุ้มน้องรูอี้นะฮะ แล้วก็วาร์ปเข้ามิติ แบบนี้นะครับ สกินนี้นะครับจะมี character ตอนเดินนะครับจะขี่สเก็ตบอร์ดนะ นี่นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ character ตอนที่อยู่นิ่งนะครับ ดูนะฮะ ตอนอยู่นิ่ง ก็จะมีท่าทางของสกินนะครับประมาณนี้นะครับในการมารีวิวสองสกินใหม่ที่เตรียมร่วมมือกับเกม rov นะครับส่วนอีกหนึ่งสกินก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ สกินนี้อาจจะมารูปแบบการสุ่มก็ได้นะครับรอกันนะครับปึ๊บปึ๊บ
不要耽误我下班！嘿嘿，收工。嘟嘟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 嘟！审核通过。规则那么多，我也就违反了一点点。嘿嘿，哒哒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 哒！精准校对，审核通过。喂，又搞了吗？喂，又搞了吗？清除错版。嘿咻。锁定遗漏目标，圈出错误所在。锁定遗漏目标，锁定遗漏目标，锁定遗漏目标，圈出错误所在，锁定遗漏目标。